สวัสดีนะครับผมนะครับ ก็วันนี้นะครับมีลูกค้านะครับนำเครื่องนะครับตัวนี้ ET 110นะครับ ก็จะมาเปลี่ยนฝาข้างนะครับ เป็นมือหมุนหน้านะครับ แล้วก็ปัญหาคือน้ำลงอ่างนะครับ นี่นะครับ ก็ดูแล้วจะอัพไหมอัพไหมได้ยังไง
อ๋อเขาเปลี่ยนมาแล้วพวก
โอ้
อะไร
ไม่ใช่ไอ้พวกปอกพวกอะไรเนี่ย มันต้องตอกออกแล้วเนี่ย
ถามเรื่องของ
ครับพี่ พวกชุดปอกพวกชุดอะไรเนี่ย
เขาเปลี่ยนมา
เขาเปลี่ยนมาแล้วใช่ไหม
เขาเปลี่ยนมาแล้วตอนนี้มันใช้ได้นิดเดียวเองนะ
ได้ประมาณ
แล้วไม่ถึง2 เดือนได้มั้ง เอามาย่ำมันตะกร้าแล้ว
อ๋อ
น้ำมันลงไปอยู่น้ำมันลงไปอยู่ในอ่างเครื่อง
อ๋อได้อันนี้ฝาก็เปลี่ยนใหม่แล้วพี่
มัน เขาเปลี่ยนมาฟิตมาแต่ไม่ถูกมันก็ไม่จบสักทีเนี่ยตั้งนานเนี่ย
เอาเดี๋ยวดูนะครับ มันต้องถอดปอกมาดูแต่ผมคิดว่าลูกยางปอกน่าจะขาด นะครับ
เพราะว่าไม่รู้ตอนที่เขาถอดอ่ะไอ้คนงานน่ะมันลักเครื่องไปย่ำกันกลางคืนแต่เนี่ยไปอัดไอ้ฝาสูบมาแตกอันนี้เขาก็เปลี่ยนฝาสูบให้ใหม่แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่า
ครับ
เขาทำอะไรมามั่งเลยก็มาใช้ได้มันอะไรน้ำมันลงไปอยู่ในอ่าง
โอ้ ผมว่าดูแล้วถ้าลักษณะนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนปอกมาแล้วมั้งเนี่ย
ไม่มัน เราไปทำที่นู่นมาที่สุพรรณมารอบหนึ่งนะแรกเราไม่รู้ร้านนี้ไงที่เขาดูในนั้นเขาก็มา
อ๋อ ไอ้ที่ทำมานี่คือเปลี่ยนมาก่อนจะแตกนี่ใช่ไหม
เขาก็เปลี่ยนมาก่อนแล้วก็มาแตกที่น้ำมันอยู่ที่หลัง
ก่อน อ๋อแสดงว่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราแกะลูกสูบดูพี่เพราะว่าถ้าน้ำแห้งปุ๊บเนี่ยโอลิงมันจะกรอบเลยโอลิงมันชอบรั่ว
เออ ลองดู เพราะว่ามันออกรูระบายเลยไง
ตอนนี้ก็ควันออกรูระบายด้วย
เออขวานมันก็ออกรูระบายไง
โอ้โห ดูแล้วน่าจะยับเลยพี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลื้อดูนะครับก็ดูแล้วน่าจะอาการพอได้เลย นี่ <laughs> คือควันออกรูระบายนะครับ คือ ถ้าน้ำแห้งนะครับผมจะบอกเลยนะครับตรงนี้นะครับ ลูกสูบมันจะลายพอมันร้อนพวกเนี้ยพอมันร้อนปุ๊บมันเหมือนลูกมันจะติดอ่ะ เดี๋ยวพี่
แต่ มันไม่ติดไม่อะไรติดง่ายนะแต่ว่า
อ่า อ่า
มันติดง่ายแต่ว่าเราไม่สังเกตมันเพิ่งจะเห็นดูว่า
ครับ อ่า
ฝันออกรูระบายเราก็ไปหยุดใช้เลยไง
โอเคเดี๋ยวถอดดูกันนะครับ
ไม่ได้ว่าแค่ใช้ลองดู
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว <coughs> ยังติดง่ายอะไรปกติดีทุกอย่าง
ติดติดติดนะติดอยู่
โอเคนะครับเดี๋ยวจะพวกลื้อเลยลื้อดูภายในดิว่าลูกสูบเป็นไง โอเคนะครับ
เดี๋ยวนี้เราไม่ให้เขาใช้เพราะว่าคนงานใช้เพราะว่ามันออกรูระบายเราก็หยุดบอกว่านั่นเดี๋ยวเราไปเก็บไปซ่อมก่อน
อืม ครับ ก็เดี๋ยวมันมีเศษน้ำมันเครื่องออกท่อนะ <laughs> เอาถึงก็เนี่ยพี่ดูรอยตรงรอยแตกเห็นไหมดำๆนะ
เออ
เนี่ย
เนี่ยนะ
ใช่ เอางี้เดี๋ยวลองติดดูก่อนดีกว่าลองดูอาการนี่เป็นไง อ่ะ อ่ะโอเคพี่เดี๋ยวรถจอดนอกแล้วครับ เดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นอะไรบ้างประมาณไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ ไอ้ โน่นโน่นเป็นไงเขาว่าไปปั่นสล็อตนะครับนี่ เมียไล่ขับไปเหยียบอะไรล้มไม่รู้ ดูขานะครับ เลิกปั่นได้แล้ว ไม่ใช่อะ อ่ะเอาติดเครื่องนี่ มาลองสิ <coughs> โอ้โหเสียงอะไรฟุดฟัดฟุดฟัด เอา รูระบายมันตันหรือไงวะ อ๋อไม่ตันเลย
ลมดึงออก
ฮะ
ลมดึงออก
ลมเข้าปะ เขาเร่งๆเหรอ โอ้โหควันขาวโพดเลย
มีแคปด้วย
จับให้หน่อยจับนี่หน่อย เนี่ยนะครับมันมีควันขาวด้วยนะครับเนี่ย ควันน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ย อ่ะโอเค
เวลาที่หลามันหมุนนะเวลามันหมุนแล้วมันเหมือนสำลักอะมันจะย้อนตีกลับอะมันจะเกี่ยวกันไหมตอนน้ำมันจะลงอะก่อนน้ำมันจะลง
มันก็มีผลหมดเลยครับพี่
เออ
นั่นนะ
พอหลามันหมุนหมุนไปใช่ไหมล่ะอันนี้มันไม่ได้รอบนั้นมันเครื่องมันตีกลับไง
ครับ
นั่นแหละแล้วมันก็เป็นมาแต่ไอ้ตรงนี้ลูกยางมันอยู่ข้างในตรงเนี้ยนะลูกยางมันขาดอยู่
อ๋อหมุบไปแล้ว
เราดึงแล้วมันไม่ขึ้นไงขาดอยู่ไง
ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วพี่มันใช้เป็นอันยาวเขาเปลี่ยนฝาข้างใหม่
เปลี่ยน เออ เออ
อ่ะโอเคนะครับ ก็ ดูจากสภาพรวมๆแล้วก็ มีควันขาวนะครับควันขาวนี่ก็คือเหมือนน้ำมันเครื่องมันออกที่ลูกสูบนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวรื้อดูดีกว่านะครับ อ่ะขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็รื้อออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูสูบกันนะครับ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวไปล้างก่อนนะครับ พอดีมันมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ สภาพลูกสูบนะครับ ก็ถือว่าเอานะครับ เนี่ยนะครับ ลายนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวกลัวมันจะไม่จบนะครับ เพราะว่ามันผ่านการน้ำแห้งมาครั้งหนึ่งแล้วนี่มันจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับพวกนี้นะครับ พวกลูกพวกปลอกพวกนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว <coughs> ให้อย่างพวกเอาไปล้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เอามาประกอบกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าน้ำแห้งนะครับ ลักษณะนี้นะครับ โอลิงนะครับ มันชอบกรอบ มันอัดน้ำมันจะรั่วลงนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ คือน้ำแห้ง โอลิงปอกมันจะไหม้นะครับ คราวนี้มันก็จะรั่วลงนะครับ ลงอ่างแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ สรุปแล้วนะครับ จะเปลี่ยนเป็นนะครับของ 120 นะครับ นี่ตัวธรรมดานะครับ
นี่ติดตามมือหมุนหน้าเนี่ย
เออ ฝาข้างด้วย มือหมุนหน้า เนี่ยเครื่องเนี้ยนั่นแหละเป็นเลย เป็นเลยถอดเลย อ่ะนี่ครับ ของแท้นะครับ ก็ลูกปืนใหม่หมดแล้วนะครับ โอเค อ่ะลองเช็คก้านแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีไปเจอบางตัวนะครับ มันคดนิดๆนะครับ มันก็มีผลหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก้านไม่มีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเริ่มประกอบนะครับ ใส่ปลอกลูกแหวนนะครับ แล้วก็ฝาข้างนะครับ อ่ะไอ้น้อง อันนี้ก็จะเป็นเฟืองนะครับ เฟืองแท้หมดทุกตัวนะครับ เปลี่ยนสองตัวนะครับ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็แท่น เพลานะครับเพลามือหมุนนะครับเฮ้ยเพลาอะไรนะถุงสะพานนะครับ โอ้ยสปริงนี่สูตรสปริงนะครับ
สปริงขด
เขาก็ลักใส่ไปแล้วสปริงเลยเว้ย โอ้โห สปริงระบบลวดล็อกนะครับเนี่ย โอ้โหแน่นอน โอ้โห
เดียวกัน
ฮะ
ตั้งเรือคนนั้นน่ะ เดี๋ยวมันลวดลอยอ่ะ
<laughs> นี่นะครับ แจ๋วเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าอย่างนี้มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคนะครับพอดีแข็งเกินก็ไม่ดีนะครับสปริงนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนฝาแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยว จะใส่สปริงวาล์วนะครับ สปริงวาล์วแล้วก็สปริงกาวนานะครับอันนี้ฝาสูบนี่เขาเปลี่ยนของแท้มาป่ะ
ไม่รู้เปลี่ยน เก็บไป
ฮะ <laughs> ดูไม่ออก
แท้หรือเกือบแท้
<laughs> มีแท้ๆก็มี นะครับก็เดี๋ยวนี้ก็เหลือสปริงวาล์วสปริงกาวนานะครับแล้วก็ชุดให้ดูชุดติดคอนป่ะของเขาอ่ะ ดูดิถ้าเกิดว่าคอนเดี๋ยวมันจะเบาไม่ได้ คอนไหม มันคอดไหมตัวเนี้ย เปลี่ยนโอลิงด้วยเด้อ โอเค ใส่เลย ลิ้นก็โอเคนะครับสนิทดีนะครับ บางตัวนี่ถ้าเกิดมันอ้าปุ๊บนะครับลมมันจะออกแรงนะครับบางตัวมันก็จะพ่นน้ำมันออกนะครับ โอเคนะครับก็อย่างที่บอกนะครับไอ้เฟืองนะครับ ต้องหันโหนกขึ้นแบบนี้นะครับอย่าไปกลับลงนะครับ ถ้ากลับลงปุ๊บนี่มันจะยันนะครับมันจะใส่ไม่ได้นะครับ มันจะใส่ที่ตัวเครื่องไม่ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะให้ช่างตองลองติดนะครับให้ฟังเสียงดูนะครับเราลองหมุน slow slow ดูก่อนนะ ดูเกียร์แรงดันหน่อย เกียร์ปั๊มมันหมุนแล้วต้องขึ้นเลยนะครับ
นั่นแหละ
ขึ้นไหม
ค่อยๆขึ้น
ค่อยๆขึ้นเหรอ กลัวจังเลยแรงดันประมาณนี้เนี่ยขึ้นแล้ว เดินเบาเบา นะครับก็เสียงก็ออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นวินเล็กนะครับเนี่ยนะครับลมจะแรงนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะขี้ร้อนหน่อยนะครับ ลูกโตนะครับ นะครับ เร่งหน่อย มือเร่งไว้เฉยนะ แช่ไว้
น้ำรั่วป่ะ น้ำรั่ว
นี่นะครับ
น้ำล่างมันถูกเลยน้ำตาม
ก๊อกไม่ดี
ฮะ
ก๊อกไม่ดี
บอกไม่รู้
เปลี่ยนก๊อกใหม่เลยนี่
บอก
เปลี่ยนก๊อกอีกหนึ่งตัว ก๊อกนี่อันตรายเนี่ย
อืมอันตราย
เพราะว่า
ผมบอกอยู่ว่า
ไอตอนปิดอะมันน่าจะลงแต่มันกลับขึ้นเดี๋ยวถ้ามันล้มหลวมมันจะเทือนลงมาเนี่ยเรียบร้อยเลยเนี่ย โอเคนะครับ ก็เดินเบาได้ปกติทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวให้เจ้าของลองเอาไปเทสดูนะครับเรื่องกำลังนะครับ ที่ใส่3 ครึ่งเลยเหรอย่ำนาเนี่ย
เออ
โครงอะไรโครงนก
ผมนก
นกตัวไหนพี่
ตัวเล็กตัวใหม่อ่ะ
ไอ้141อ่ะ
อ่า
ใส่สี่ไม่ไหวเหรอ
ไม่เรายังไม่เปลี่ยน
อ๋อ <laughs> นึกว่าเครื่องไว้ไม่ไหว
ขายอยู่จากไอ้อันแรกนะ
อ๋อ
ขายอยู่ก็จะได้กันสยามแล้วเอาสยามไปไว้บนถนน
สยามที่ใส่3 ครึ่ง
อะไรสัก
ก็โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ